สวัสดีครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ วันนี้พี่น้องศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามของเรานะครับทุกท่าน เรียนรู้เรื่องของการสร้างข้อสอบและเกียรติบัตรออนไลน์นะครับเพื่อให้คุณครูนั้น ได้เข้ามาทำข้อสอบมาพัฒนามาเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนที่ต้องนำไปใช้กับนักเรียนนะครับและทางเขตพื้นที่ก็จะให้คุณครูนั้นได้รับเกียรติบัตรทันทีทางอีเมลของคุณครูที่กรอกเข้ามานะครับ วันนี้ ศึกษานิเทศได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับพร้อมที่จะ พาครู ทำข้อสอบออนไลน์และเกียรติบัตรออนไลน์ ในแต่ละเครือข่ายด้วยเช่นกันนะครับ มาดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับคุณครูจะต้องมี อีเมล ครับเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับให้ไปตรง ตรงนี้นะฮะเป็นจุดเก้าจุดหรือสี่เหลี่ยมเล็กๆเก้าช่องด้วยกันนะครับแล้วคลิก เลื่อนมาที่ Drive ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วจากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะฮะจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกัน ให้เลื่อนมาที่ปุ่มใหม่นะครับมีเครื่องหมายบวกแล้วก็มีคำว่าใหม่คลิกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะสร้างโฟลเดอร์นะครับเลือกสร้างโฟลเดอร์ตัวนี้ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บงานทั้งหมดที่เกี่ยวกับ ข้อสอบเกี่ยวกับเกียรติบัตรนะครับตั้งชื่อนะฮะแล้วแต่ ใครจะตั้งว่าอะไรนะครับผมตั้งว่า sir underscore supervisor ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไปคลิกปุ่ม สร้างนะฮะ ด้านล่าง หาให้เจอด้วยนะครับอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปดับเบิลคลิกสร้างข้อสอบออนไลน์และเกียรติบัตรออนไลน์นะครับในโฟลเดอร์ตัวนี้ นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ สร้างในโฟลเดอร์นี้นะครับ เพื่อให้มันเก็บ เป็นระบบระเบียบ หาได้ง่ายนะครับ ตรง sir underscore supervisor นี้คือโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างงานขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบหรือเกียรติบัตรนะครับและไปที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราทำงานภายใต้โฟลเดอร์ sir underscore supervisor นะครับ ทีนี้เราไม่เลือกโฟลเดอร์แล้วนะครับเราเลือกสร้าง Google Slide นะครับ สีเหลืองๆ Google Slide ก็คล้ายๆกับ PowerPoint นะฮะ ใน My ใน Office ของเรานะฮะ แล้วเลือกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไปเลือกที่ใหม่ แล้วเลื่อนมาที่ Google Slide เพื่อที่จะสร้างเกียรติบัตรตรง Google Slide นะครับ จัดการลบ ข้อความที่อยู่ใน Google Slide นะครับ เช่น ที่เห็นก็คือคลิกเพื่อเพิ่มชื่อกับคลิกเพื่อเพิ่มชื่อรองเนี่ย เอาเมาส์เอาไปวางนะครับ แล้วก็จัดการลบนะฮะให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ลบออกเลยนะครับ คลิกตรง delete ตอนนี้เราต้องไปตั้งค่าหน้ากระดาษด้วยนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็เลื่อนมาที่ตั้งค่าหน้ากระดาษตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับไปตรงไฟล์ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เลือก ตรงปุ่มสามเหลี่ยมดรอปดาวน์นะครับ ว่ากำหนดเองนะฮะ ผมกำหนดเป็นพิกเซลนะฮะ ตรงนี้มันตั้งเป็นเซนติเมตร เราเลือกเป็นพิกเซลก็ได้นะครับ ผม จะเลือกเป็นพิกเซลนะครับ เพราะง่ายต่อการจำนะฮะ ผมเลือก ตั้งค่าเป็น สามพันห้าร้อย ยี่สิบแปด คูณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะสร้างเกียรติบัตรนะครับ แล้วเรามาตรงปุ่มแทรก เพื่อที่จะเอาพื้นหลังนะ ไอ้พื้นหลังตัวนี้ผมส่งไปให้ ท่านศึกษานิเทศทุกท่านแล้วนะครับ ที่ส่งอีเมลมาหาผมนะฮะ